ไปที่ชิ้นต่อไปเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลย ชิ้นนี้ค่ะกาละแมเสวยตองเอ๋ยตองอิ่มสินค้าโอท็อปห้าดาวจากจังหวัดมุกดาหารค่ะ อยู่ในมือโฟนแล้วค่ะพี่เบนเนทน่ากินมากเลยงั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่าเนาะหืม กลิ่นหอมทะลุแมสอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมกาละแมเจ้านี้เนี่ยเขาเป็นสูตรต้นตำรับแบบโบราณขายมามากกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ
Yes.
เรามาดูเนื้อข้างในกันเลยนะพี่เบนเนทรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องแบ่งให้ดูเนื้อของเขาเนื้อแบบเนียนสวยมากคือแบบ เห็นเนื้อก็รู้เลยว่ามันต้องละมุนลิ้นแน่ๆเลยค่ะที่เห็นเป็นเนื้อสีดำแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาใช้สีจากกาบมะพร้าวเผาค่ะไม่ได้แต่งสีเพิ่มเลยนะคุณผู้ชมปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนค่ะแล้วก็ที่เจ้าใบตองเขามีกลิ่นหอมเนี่ยเพราะว่าสูตรเด็ดเลยค่ะเขามีการรีดใบตองก่อนค่ะก่อนนำมาห่อดังนั้นเนี่ย เราจะได้กลิ่นหอมของใบตองตลบอบอวนไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมหอมมากขนาดใส่แมสมันแบบยังทะลุแมสเข้ามาเลยอะ
ตองเอ๋ยตองอิ่มจริงๆค่ะคุณผู้ชมหวานมันอร่อยคำโตมากกินเพลินจนเกือบหมดแล้วเนี่ยแต่ต้องห้ามใจตัวเองไว้กลัวพี่เบนเน็ตว่าสวดลวดแต่คุณผู้ชมไม่ต้องห้ามใจนะคะรีบสั่งเลยสั่งเผื่อโฟนด้วยนะคลิ